รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับสำหรับรายการ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้นะครับมีกิจกรรมสนุกๆนะครับ อาหารอร่อยๆ และที่พักสวยๆ บรรยากาศดีๆ แต่ว่าจะเป็นที่ไหนบ้างนะครับ ไปติดตามกันได้เลยครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ สัปดาห์นี้นะครับ เช่นเคยเลยเรายังอยู่ที่โครงการเกษตรอินทรีย์นะครับ ที่สนามบินสุโขทัยนะครับ เช่นเดิมเรายังอยู่กับพี่จ่อยนะครับ พี่จ่อยสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พี่จ่อยนะครับ อยู่กับเรามานี่สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่สี่แล้ว
ใช่ค่ะ
วันนี้พี่จ่อยมีกิจกรรมสนุกๆอะไรที่จะพาเราไปทำกันครับ
วันนี้พี่จ่อยจะมาพามาเก็บไข่เป็ดนะคะ
เก็บไข่เป็ดนะครับนี่ครับคุณผู้ชมครับนี่
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ <laughs>
กี่ตัวครับพี่จ่อย
นี่ก็ประมาณสองร้อยตัวค่ะ
การเลี้ยงเป็ดเนี่ย
ค่ะ
ส่งผลดียังไงกับการกับโครงการเกษตรอินทรีย์ครับ
จริงๆแล้วนะคะ อ่า การเลี้ยงเป็ดเนี่ย คือ คือการทำ อ่า ที่นี่เรามีนานะคะ เราทำนาอยู่แล้วเนี่ย
ครับ
เมื่อก่อนเนี่ย อ่า หอยเชอรี่มันจะเยอะ
อ่าใช่
นะคะ ทำยังไงก็กำจัดไม่ ไม่หมด
ครับ
นะคะ อ่า เพราะว่าที่นี่เราไม่ได้ใช้สารเคมีใช่ไหมคะก็
ครับผม
กำจัดยากนิดนึง อ่า เราก็เลยว่า เออ ถ้าเลี้ยงเป็ดเนี่ยก็น่าจะดีนะคะ
ครับ
กับการที่จะมา อ่ากำจัดหอยเชอรี่นะคะเพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการริเริ่มเลยที่เราเลี้ยงเป็ดใหม่
กำเอ่อ กำจัดหอยเชอรี่ ครับ มากไปกว่านั้นพอเลี้ยงเป็ดได้ไข่
ๆได้ไข่ค่ะ <laughs> ค่ะ
ได้ไข่ด้วยโอ้โหสุดยอดมากจริงๆเพราะฉะนั้นแล้วครับคุณผู้ชมครับเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับ
ค่ะ อันดับแรกนะคะ ต้อง ต้องปล่อยเป็ดก่อน
ต้องฮะปล่อยเป็ด
นะคะ ใช่ เราจะไม่งั้นน่ะ เราไปเก็บไข่ไม่ได้นะคะ
หรอทำไมครับเขาจะวิ่งมาหาเราเหรอครับ
ใช่ อ๋อ ไม่ ไม่ค่ะคือ
อ๋อยัง
คือกลัวไข่จะแตก
อ๋อกลัวไข่จะแตก
<laughs>
ไปครับปล่อยเป็ดแล้วนะครับคุณผู้ชมครับ
นี่นะคะ ปล่อยแล้วนะคะ
กลัวเลยไม่กล้าเลย
<laughs>
ยังไงอะครับพี่จ่อย
อ่าตอนสักบ่ายๆเนี่ยมันกลับมาเองค่ะ
กลับมาเองด้วย
ค่ะกลับมาเองแล้วเราก็มาเลี้ยงอาหาร อาหารของมันก็จะเป็นข้าวที่เราปลูกนะคะ โดยที่เราไม่ต้องซื้อหัวอาหารเลย
ครับไปมาครับเรามาทำภารกิจของเราวันนี้นะครับ
ค่ะ ค่ะ เก็บไข่เป็ดนะคะ
แต่ถ้าสมมุติเราไม่ยุ่งอะไรกับมันมันก็จะกลายเป็นลูกลูกเป็ดใช่ไหมครับลูก
อันนี้เนี่ยเราไม่มีเป็ดตัวผู้ค่ะ
อ๋ออ๋อคือคัดไว้เลย
อ่า ใช่ค่ะ เราจะเอาแต่เป็ดตัวเมียมา
ครับ
ถ้ามี อ่า เป็ดตัวผู้เนี่ย มันจะมีเชื้อค่ะ มันจะทำให้ ให้ไข่อะเก็บไม่ได้นาน
อันนี้เป็นโซนอาหารที่ให้อาหารใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ค่ะ จะเป็นข้าวเปลือก
ตรง นี่นี่อันนั้นด้วยใช่ไหม
ค่ะอันนี้จะเป็นปลายข้าวค่ะ ใช่
อ่า
ก็จะมีข้าวมีน้ำให้นะคะ เพราะว่าเป็ดเนี่ยจะขาดไม่ได้คือน้ำค่ะ
ครับผม สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่อยากจะมาทำกิจกรรมสนุกๆแบบที่ผมทำนะครับวิธีการเดินทางแล้วก็ช่องทางการติดต่อมีทางไหนบ้างครับพี่จ่อยครับ
ค่ะ อ่า มี อ่า สองช่องทางนะคะ มี อ่า นั่งเครื่องบินมาก็ได้สายการบินบางกอกแอร์เวย์
ครับ อ่า
เพราะว่าโครงการเกษตรอินทรีย์เราเนี่ยอยู่ใกล้สนามบินนิดเดียวนะคะ
ครับ
เราไปรับลงเครื่องมาเราไปรับได้เลย
โอ้เยี่ยมมากเลย
นะคะ แล้วก็อีก อ่า ช่องทางหนึ่งก็คือมารถยนต์ส่วนตัวได้ค่ะ เพราะว่าที่นี่เรามีทั้งโรงแรมนะคะ
ครับ
ใกล้ๆเราก็มีนะคะค่ะ
อ่า แล้วเบอร์ช่องทางการติดเบอร์ล่ะครับ
สะดวกสบาย อ่า เบอร์ ศูนย์ห้าห้าหกสี่เจ็ดสองเก้าศูนย์ ค่ะ
ครับผมฝากไว้ด้วยนะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้านะครับเดี๋ยวผมพาทุกท่านเนี่ยไปหาร้านอาหารทานกันจะเป็นร้านอะไรติดตามได้เลยครับช่วงหน้าครับ
ค่ะ
สำหรับโครงการประจวบเหมาะครั้งนี้เราได้รับเกียรตินะครับจากคณะศิลปกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยธุรกิจบัณฑิตนะครับทำกับชุมชนคลองปากปิดจังหวัดประจวบคีรีขันธ์งานนี้ก็จะเป็นการทำโครงการของผ้ามัดย้อมนะครับซึ่งได้ partner ที่ดีนะครับอย่างสโมสรโปลิศเทโรแล้วก็สโมสรชลบุรี เอฟ ซี นะครับที่ส่งนักฟุตบอลนะครับเข้ามาร่วมทำกิจกรรมเพื่อขยายผลให้กับโครงการผ้ามัดย้อมนะครับ
บริษัทประชารัฐรักสามัคคีวิสาหกิจเพื่อสังคมจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับก็ต้องขอขอบคุณโครงการไอซ่านะครับร่วมกับมหาวิทยาลัยนะครับที่มาทำโครงการดีๆให้กับท่องเที่ยวชุมชน ซึ่งเป็นประโยชน์มากนะครับภายใต้โครงการประจวบเหมาะจะสร้างรายได้ให้กับชุมชนเป็นอย่างดีนะครับถือว่าเป็นผลงานที่ดีมากที่นักศึกษาได้ดีไซน์ออกแบบมา เพื่อให้ชุมชนเนี่ยสานต่อได้นำไปจำหน่ายนะครับเพื่อสร้างรายได้กับชุมชน
เป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่มากเลยนะครับ โอ้โห อะ แต่ว่าได้เวลานะครับที่เราจะไปหาอะไรอร่อยๆทานกันแล้ว จะเป็นยังไงติดตามได้ช่วงหน้าครับ
สนับสนุนโดย บริษัท ไทยเบฟเวอเรจ จำกัด มหาชน ขนมอบกรอบตราโฮมี่ โฮมี่ อร่อยใครใครก็รู้
และตอนนี้นะครับคุณผู้ชมครับเราก็อยู่ที่ห้องอาหาร The Lotus กันแล้วนะครับคุณปุ๊กครับ ห้องอาหาร The Lotus นี่เวลาทำการเป็นยังไงบ้างครับ
ก็เปิดสำหรับอาหารเช้าตั้งแต่ หกโมงเช้าเลยค่ะ ถึงดินเนอร์ก็ last order สี่ทุ่มค่ะ ห้องอาหารปิด ห้าทุ่ม
เพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่เดินทางมาสุโขทัยนะครับบางท่านเดินทางผ่านอ่ะเครื่องบิน
ค่ะ
land ปุ๊บมาเลยที่นี่เปิดเลย
ทานได้ ใช่ค่ะ
นะเอ่อสุดยอดมากแล้วก็เรียกว่าพร้อมสำหรับนักท่องเที่ยวเลยนะครับ
ค่ะ
คุณปุ๊กครับต้องถามเลยว่าห้องอาหาร The Lotus ขายอาหารประเภทอะไรบ้างครับ
อ่า เรามีทั้งอาหารไทย แล้วก็อาหารอิตาเลียนนะคะ อาหารต่างชาติเรามี
ครับ
แล้วก็เมนูพิเศษตอนนี้เรามีชาบูด้วยเอ่อใช่
มีชาบูด้วย
ค่ะ
อันนี้ทำไมพูดเหมือนตัวเองเป็นคนชอบทานชาบูเป็นพิเศษเลยหรือเปล่าครับเนี่ยคุณปุ๊ก <chuckles>
<chuckles> เมื่อก่อนเนี้ยเราจะขายหมูกระทะค่ะ
อาครับ
แต่ตอนนี้เราก็ได้ไอเดียใหม่ว่า เออ เราเปลี่ยนบ้างมาขายชาบูบ้าง อะไรอย่างเงี้ย ก็สามารถสั่งไปทานในห้องพักได้ด้วย
สามารถสั่งไปทานในห้อง พักได้ด้วย
Room service ใช
โอ้โฮคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับชาบูนะครับมาถึงนี่สั่งได้เลย
่ ค่ะ
ตอนนี้เป็นชาบูนะครับผมมาเรามาพูดถึงเอ่อเมนูอาหารวันนี้ดีกว่าที่คุณปุ๊กเนี่ย recommend ให้เราได้มาลองชิมกัน
ค่ะ
เริ่มจากเมนูที่อยู่ข้างหน้าของผมก่อนเลยแล้วกันนะครับอันนี้
โอเคค่ะ
เห็นแล้วต้องเป็นผัดไทยแน่ๆ
ใช่ค่ะ มาสุโขทัยแล้วถ้าไม่ได้ทานผัดไทยสุโขทัยก็เหมือนมาไม่ถึงเนาะ
ครับผม
ผัดไทยสุโขทัยเนี่ยจะแตกต่างจากที่อื่น คือใส่ถั่วฝักยาว แล้วซอสของเรานี่คือเคี่ยวข้ามคืนเลยนะคะจะมีรสชาติแบบหอมกลมกล่อมนะคะ
อา
บางลูกค้าบางคนที่มาแล้วก็ได้ทานผัดไทยของเราเนี่ย
อา
เขาก็จะขอสั่ง ขอซอส ขอซื้อน้ำซอสอะค่ะกลับไปด้วย
แล้วที่เอ่อที่ห้องอาหารนี้ให้ไหมครับ
ไม่ได้ให้ค่ะ <laughs>
ไม่ได้ให้โอ้โฮเพราะฉะนั้นแล้วนะครับใครที่ชอบผัดไทยของที่นี่ก็ต้องมาทานที่นี่เท่านั้น
ใช่ค่ะ ใช
แต่ว่าไม่มีไม่มีหนีไปไหนใครอยากเอ่อมาเมื่อไหร่ก็สามารถทานได้เมื่อนั้นเลย
่ อืม เราออกบูทนะ
ออกบูธด้วย
ออกบูท
อาก็ต้องติดตามนะครับผ่านเพจ
อา
Facebook หรือว่าทางอ่าไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ของทางสุโขทัย
ค่ะ
Heritage นะครับ Resort มา
ค่ะ
เมนูสองเลยนะครับเห็นห่อใบตองมาเลย
เมนูที่สองเมนูนี้นะคะเป็น
เอ๊ยไม่ใช่ใบตองเปล่าเนี่ย
ใบบัว
ใบบัว
ใช่ค่ะ
อา
อ่า
ชื่อเมนูว่า
ข้าวห่อใบบัวค่ะ ข้าวห่อใบบัวเนี่ย
ครับ
เอ่อ Popular มาก เพราะว่าเราผัดข้าวสามสี เอ่อ ข้าวสามสีนะคะ
อา
ผัดใส่น้ำพริกเผา
ครับ
ค่ะ แล้วก็ผักสามสี
อา
ค่ะ รสชาติก็จะหอมกลมกล่อม
โอ้โฮ
แล้วก็มีรสชาติเผ็ดนิด
สามสี สามสีเนี่ย ถ้าจะให้เดาก็ต้องเป็น เอ่อ สีแดง สีดำ แล้วก็สีขาว
ๆสีขาวใช่ค่ะ
อา
ค่ะ
ข้าวเมนูสุดท้าย
อ่าอันนี้นะคะจะเป็นข้าวผัด Heritage ค่ะ
ครับผม
ข้าวผัด Heritage จะ เราจะผัดใส่น้ำพริกผัดกากหมูสุโขทัยค่ะ
อืม
ที่นี่น้ำพริกผัดเราจะอร่อยมาก ขึ้นชื่อ ถ้าเกิดว่าลูกค้ามาเนี่ยจะต้องสั่งเมนูน้ำพริกผัด เราก็เลยได้ไอเดียว่า
อืม
เออ เรามาทำเป็นข้าวผัด แล้วก็ทำ ส อ่า ผัดใส่ข้าวสามสีเหมือนกัน
อา อันนี้คือเป็น recommend ที่ถ้าสมมุติเป็น อ่า เป็นแป้ง ๆ เป็นข้าวนี้
ค่ะ
อันนี้คือ สาม เมนูที่คุณปุ๊ก recommend เลย
ใช่ค่ะ
มาครับอีก สอง เมนู
ค่ะ
น่า ดูแล้วน่าจะเป็น appetizer หน่อย ๆ ก่อนที่จะมาเมนูใหญ่
ค่ะ ค่ะ
เมนูนี้ครับชื่อว่าอะไรครับ?
อ่า ฉู่ฉี่แซลมอนชาววังค่ะ
ฉู่ฉี่แซลมอนชาววัง
ใช่ ก็เป็นสูตรชาววังเลยค่ะ อันนี้จะมีเชฟที่ชื่อดังของประเทศไทยนี่แหละค่ะมาสอนเชฟของเราเพื่อทำเมนูนี้
อืม อ๋อ อ๋อ มาครับคุณผู้ชมครับ หนึ่งในเมนู appetizer นะครับ ยังไม่หมดแต่เพียงแค่นี้
ค่ะ
หนึ่ง เมนูสุดท้ายของวันนี้ครับ
ค่ะ
ซึ่งอันนี้ดูแล้วน่าจะหาทานยากแน่ ๆ เพราะผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าใครจะใช้ส่วนนี้มาทานอาหาร
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันคืออะไรครับคุณปุ๊กครับ?
อันนี้เป็นเมี่ยงกลีบบัวค่ะ
เมี่ยงกลีบบัว
ที่ ใช่ อย่างที่ปุ๊กเกริ่นก่อนหน้านี้ ก็คือแถวนี้มีบ่อบัวเยอะ
ครับ
เราก็เลยเอากลีบบัวนี่แหละค่ะมาทำเมี่ยง
อะฮะ
เนาะ ในนั้นก็จะมีส่วนผสมหลาย ๆ อย่างคล้าย ๆ เมี่ยงทั่วไป
ๆ ครับ
แต่รสชาติก็จะเด่นขึ้นมาตรงตัว ตัวซอสของมันเนี่ยค่ะ
อื
เราจะมีสูตรของเราโดยเฉพาะเลย
ม ครับ อย่างกลีบบัวเนี่ยเขานิยม เป็นที่นิยมในการนำมาทำเป็นเมี่ยงไหมครับเนี่ย? อา
ที่นิยมก็มีขายบ้างประปรายค่ะ คือแบบถ้าบาง
ครับ
บาง บางท่านเนี่ยอาจจะไม่เคยได้ทาน แล้วก็ไม่กล้าที่จะทาน
เออผม ผมไม่เคยเห็นมาก่อนเลย
<chuckles> แต่จริง ๆ แล้วมีประโยชน์นะคะ มีประโยชน์ต่อสุขภาพมากนะคะ
อืม เพราะฉะนั้นใครที่ เอ่อ เป็นสายสุขภาพ ว่าอย่างงั้นก็ได้ใช่ไหมครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะ
สายสุขภาพนะครับ อยากจะทานเมี่ยง แต่ว่า เฮ้ย <tsk> เพิ่มความที่ได้อาหารที่ดีต่อร่างกายขึ้นไปนะครับ ก็ลองมาสั่งกันได้นะครับผม สำหรับห้องอาหาร The Lotus นะครับ ที่สุโขทัย เฮอริเทจ
ค่ะ
ครับผม สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่สนใจอยากจะมาทานอาหารนะครับที่ห้องอาหาร The Lotus นะครับ วิธีการเดินทางช่องทางการติดต่อเป็นยังไงบ้างครับคุณปุ๊กครับ
ค่ะ เดินทางสะดวกมากค่ะ ก็คือโดยสายการบินบางกอกแอร์นะคะ มาลงที่สนามบินเลย เพราะว่าโรงแรมเราอยู่ในบริเวณสนามบิน เรามีรถบริการรับส่งค่ะ ฟรีนะคะ ไม่เสียค่าใช้จ่าย หรือขับรถมาก็ประมาณ ห้า ชั่วโมงค่ะ จากกรุงเทพ
Search Google Map เจอเลย
ใช่ค่ะ
Search Google Map นะครับ เจอเลยนะครับผม และช่วงต่อไปนะครับ คุณปุ๊กยังอยู่กับเรา เพราะคุณปุ๊กเนี่ยจะพาเราไปเดินดูห้องพักของที่นี่กัน
ใช่ค่ะ
เห็นว่าที่นี่นะครับ ยิ่งใหญ่อลังการมาก แขก วี ไอ พี ก็ต้องมาพักที่นี่ ถ้ามาเที่ยวที่สุโขทัย จะเป็นยังไง เจอกันช่วงหน้าครับ ทานอาหารอร่อยๆกันไปแล้วนะครับ ช่วงหน้าเดี๋ยวไปดูที่พักกัน บรรยากาศจะเป็นยังไง ห้องพักจะเป็นแบบไหนติดตามได้เลยครับ
สนับสนุนโดย คอตโต้ สนับสนุนโดย คอตโต้
คอตโต้ได้สร้างคอนเทนต์ playlist ดีๆสำหรับคนที่กำลังเลือกซื้อกระเบื้อง เลือกอย่างไร อะไรที่เหมาะกับพื้นที่คุณต้องการ Let's Tile เคล็ดลับฉบับคนช่างเลือก ตอบโจทย์ใครที่กำลังซื้อกระเบื้องมองหาข้อมูลดีๆ ที่จะช่วยคุณเลือกซื้อได้อย่างถูกต้องสวยงามเหมาะกับการใช้งานลองคลิกเข้ามาได้เลยครับ ทานอาหารกันเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมครับถึงเวลาที่ผมจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไปดูที่พักของที่สุโขทัย Heritage กันแล้วนะครับตามบอมมาเลยครับอ๋อแต่ว่าก่อนเข้านะครับแน่นอนอย่าลืมใส่หน้ากากอนามัยครับครับเจอคุณปุ๊กแล้วครับคุณปุ๊กสวัสดีครั
สวัสดีค่ะคุณบอม
บโอ้โห ถึงแล้วนะครับสำหรับสุโขทัย Heritage
ใช่ค่ะ
ครับผมวันนี้นะครับคุณปุ๊กแนะนำตัวเองกับคุณผู้ชมหน่อยครับ
ค่ะปุ๊กนะคะปุ๊กสิริลักษณ์บัวหอมค่ะเป็นผู้จัดการโรงแรมสุโขทัยเฮริเทจนะคะแล้วก็ดูแลโรงแรมสบายๆสุโขทัยด้วยเช่นกันค่ะ
ตอนนี้ต้องถามก่อนว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิดเริ่มคลี่คลายแล้ว
ค่ะ
ที่นี่เป็นยังไงบ้างครับเปิดทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือยังครับ
อ่าเราเปิดร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่มีโควิดเลยนะคะเราไม่เคยปิดเลย
จริงป่ะครับเนี่ยโอ้โหอ่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มาเที่ยวสุโขทัยมาที่นี่คุณสามารถใช้
ใช่ค่ะ
Facility ทุกอย่าง
<laughs> ค่ะ
ได้เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ค่ะโรงแรมปุ๊กเนี่ยเปิดมา สิบห้า ปีแล้วค่ะมีทั้งหมด สี่ room type ค่ะวันเนี้ยปุ๊กจะพาไปดูทั้งหมด
ครับ
สาม room type ก่อนนะคะ
ได้เลยครับผม
ด้านนี้เลยค่ะ
อ๋อทางนี้นะครับอ่ะทางนี้ครับคุณผู้ชมครับโอ้อย่างโซนนี้คือโซนอะไรเหรอครับคุณปุ๊กมีดูเหมือนเป็นของเก่าเต็มไปหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะเป็นของสะสมนะคะมาจากหลายมาจากต่างประเทศก็มีแล้วก็เป็นของสะสมที่อยู่ในประเทศไทยก็มีเป็นของโบราณเลยค่ะที่
อ๋อ ครับ
คุณหมอครั่นเก็บสะสมไว้แล้วก็เอาทำมาเป็นพิพิธภัณฑ์ย่อมๆเลยค่ะของโรงแรม
อ่าโอ้
นี้ก็จะมีประวัติด้วยแล้วก็มีชื่อของโบราณต่างๆด้วยค่ะเดี๋ยวเรา
นี่นะครับตรงนี้ก็เป็นโซนสระว่ายน้ำนะครับที่เอ่อเปิดโดยตลอดเลย
ค่ะ ใช่ค่ะโรงแรมที่นี่นะคะมีทั้งหมด หกสิบแปด ห้องสี่วิงนะคะแต่ละ
โอ้โห
room type ก็คือจะได้วิวสระว่ายน้ำหมดเลย
อ่ ไปเดี๋ยวไปดูห้องกันครับคุณผู้ชมครับนี่เราถึงห้องที่หนึ่งแล้วนะครับคุณผู้ชมครับข้างหน้านะครับเขามีลูกเล่นด้วยนะครับคุณผู้ชมบางทีเนี่ยจะเป็นที่ให้ห้อยตรงนี้เนาะว่าแบบให้มาทำความสะอาดห้องนะครับสำหรับที่นี่นี่
เชิญ ใช่
คุณเปิดป้ายนะครับ do not disturb ก็คือไม่ต้องทำอะไร อยากพักผ่อนเต็มที่หรือว่าถ้าคุณออกไปข้างนอกนะครับให้มาทำความสะอาดห้อง เพียงแค่คุณพลิกป้ายไปพลิกป้ายมาแค่นี้เลย ไปไปดูห้องกันเถอะครับ อ่าโอ้โหเข้ามาแล้วตกแต่งเป็นสไตล์ไทยๆนะคุณปุ๊ก
ใช่ค่ะลักษณะหัวเตียงของแต่ละห้องนะคะจะไม่เหมือนกันจะเป็นบางที่จะเป็นเจดีย์บางห้องนะคะจะเป็นเจดีย์บางห้องจะเป็นรูปใบโพธิ์
ครับ อ๋อเพราะฉะนั้นแล้วนะครับคุณผู้ชมคนไหนนะครับที่มาเที่ยวที่สุโขทัยแน่นอน
ค่ะ
ใครที่มาเที่ยวสุโขทัยเนี่ยคืออยากจะได้กลิ่นอาย
ค่ะของความเป็น
ของความเป็นเอ่อเป็นราชธานีเก่าเป็นเมืองหลวงเก่านะครับเพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นที่พักอย่างที่นี่นี่ก็คือยังคงกลิ่นอายนั้นไว้
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
เนาะนี่เป็นเตียง
เตียงคู่ค่ะเรามีทั้งเตียงคู่แล้วก็เตียงเตียงใหญ่เตียงคิงค่ะค่ะ
อ่า มากไปกว่านั้นนะครับคุณผู้ชมครับนี่อยากให้ตามมาที่ห้องน้ำนะครับ
ค่ะ
ห้องน้ำนี่ใหญ่เท่าห้องนอนเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โห
ก็ห้องดีลักซ์เราจะมีอ่างทุกห้องค่ะ
อ่างอ่าง อ่างห้อง deluxe ห้อง deluxe มีกี่ห้องครับคุณปุ๊ก
ของปุ๊กมีเก้าห้องค่ะ
เก้าห้องที่เป็น deluxe นะครับคุณผู้ชมซึ่งมีอ่าง
ค่ะ
โซนเอ่อห้อง deluxe เนี่ย ทางนู้นครับไปดูกันคุณผู้ชมนะครับสามารถมองวิวนะครับดูได้ว่านี่สระว่ายน้ำอยู่ข้างนอกพอดีเลย ห้อง deluxe เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วห้องต่อไปห้อง type อะไรครับ
อ่าห้องต่อไปจะเป็นห้อง type suite room ค่ะ
Suite Room มีทั้งหมดกี่ห้องครับคุณปุ๊ก
ใช่ค่ะ สวีทมีหกห้องค่ะ
หกห้องเพียงหกห้องเท่านั้นนะครับใครอยากพักห้องสวีทไปอย่าเสียเวลาเลยครับ
ใช่ ใช่ เชิญค่ะ
ไปครับคุณผู้ชมครับ ครับผมอ่าเข้ามาแล้วนะครับ
อันนี้ชื่อห้อง one bedroom suite ค่ะ
One bedroom suite นะครับโหใหญ่มาก
ใช่ ประมาณเจ็ดสิบเอ็ดตารางเมตรค่ะ
เจ็ดสิบเอ็ดตารางเมตรนะครับคุณผู้ชมครับซึ่งโอ้มีการแบ่งเลยว่า
ค่ะ
ส่วนห้องนอนนะครับอยู่ข้างหลังตรงนู้นนะครับเราเข้าประตูมาก็จะมีอ่าที่ทานอาหาร
ค่ะแล้วก็มีแผ่น
เนาะตรงนี้ นี่นะครับคุณผู้ชมครับถึงแล้วนะครับโอ้มีทีวีแยกให้ด้วย
ใช
ระหว่างตัว
่
living room นะครับแล้วก็ตัวห้องนอนนะครับนี่ทาดาให้ดูกันครับ
ค่ะ
ห้องนี้มีจำนวนทั้งหมดกี่ห้องครับคุณปุ๊ก
มีแค่เจ็ดห้องเองค่ะ
ห้องนี้มีเจ็ดห้องเท่านั้นนะครับใครที่มาเที่ยวสุโขทัยนะครับและอยากจะ พักผ่อนแบบที่เขาเรียกว่าพักผ่อนจริงๆต้องมาที่นี่นะครับสุโขทัย Heritage Resort
ใช่
มีอีกหนึ่งห้อง ที่มีเพียงแค่ห้องเดียว
ใช่ค่ะ
ชื่อห้องว่า
Royal Suite ค่ะ
Royal Suite นะครับเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมนะครับไปดูกันว่าความยิ่งใหญ่อลังการของ Royal Suite ที่มีอยู่ห้องเดียวจะเป็นยังไงเดี๋ยวให้คุณปุ๊กพาไปเลยแล้วกันครับ
เชิญค่ะ
ครับผมไปดูกันครับคุณผู้ชมครับ
เชิญค่ะ
ครับผม
อันนี้นะคะเป็นห้อง Royal Suite ค่ะ
โอ้โฮ ครับ
มีแค่ห้องเดียวทั้งโรงแรมใช่
ห้องเดียวเท่านั้น คุณผู้ชมครับนี่เป็นห้องสุดท้ายนะครับ ชื่อห้องว่า Royal Suite
ใช่ค่ะ ห้องครัว
ใหญ่มาก มีห้องครัวด้วย
อ่า ห้องครัวเป็นบาร์เล็ก ๆ แล้วก็โต๊ะรับประทานอาหาร
นี่นะครับอา
ค่ะมุมพักผ่อนจะเป็นตรงนี้นะคะ
ตรงนี้ก็จะเป็น living room นะครับคุณผู้ชมครั่บ
ใช ค่ะ เชิญค่ะ
นี่นะครับคุณผู้ชมครับ นี่มาดูห้องน้ำกันนะครับ โอ้โฮ นึกว่าห้องนอนอีกห้องหนึ่งครับ <chuckles> อ่างอาบน้ำก็แบบใหญ่มาก Shower นะครับ แยกอยู่แล้วนะครับผม นี่ ไป ไปดูเตียงของที่นี่กันครับความพิเศษของเขาจะเป็นยังไงครับ
ค่ะ
เป็นแบบนี้เลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ติดผนัง มีมุมอ่านหนังสือเล็ก
โอ้
ๆ ด้านนู้นนะคะ
มีห้องลับด้วย <chuckles> สำหรับใครที่ต้องการสมาธินะครับ
ใช่ <chuckles>
ในการไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือนะคุณปุ๊กเนาะ หรือว่าทำงาน
ใช่ค่ะ
ก็สามารถมาอยู่ที่ห้องนี้ได้นะครับ
ค่ะ
โอ้โฮ ไป งั้นเดี๋ยวเรา
เดี๋ยวเราไปดูข้างนอกกัน
ใช่ครับ ไปดูวิวกันครับ ออกมาข้างนอกดูวิวนะครับ จากห้อง Royal Suite เราจะเห็นมุมนะครับ เช่นเดิมเลย เราจะเห็น อ่ะ สระว่ายน้ำนะครับ แต่มากไปกว่านั้นคือตรงนี้นี่ระเบียง
กว้างมาก
วิ่งเล่นกันได้ทั้งวันทั้งคืนครับ ผมบอกเลยตรงนู้นยาวไปอีกได้เห็นวิวที่อยู่ข้างหน้าฝั่งนู้นด้วย
ใช่
เป็นน่าจะเป็นสระบัว
อา ใช่ค่ะ ทำบัว
เนาะสระบัวที่เยอะมากเลยนะครับ
ค่ะ
ไปเดี๋ยวเราไปดูมุมข้างล่างกันดีกว่าครับ ว่ามีอะไรอีกนะ ไป เป็นไงบ้างครับคุณผู้ชมครับ วันนี้นะครับทั้ง โอ้โห ทานอาหาร แล้วก็ได้เดินดูห้องพักนะครับของสุโขทัย เฮอริเทจ รีสอร์ท ต้องขอขอบคุณคุณปุ๊กมากเลยนะคร
ยินดีค่ะ
ับ สำหรับคุณผู้ชมคนไหนนะครับ ถ้าสนใจอยากจะมาพักมาทานอาหารที่นี่ต้องทำยังไงบ้างครับคุณปุ๊กครับ
ก็เรามีช่องทางการจองนะคะ ตาม เอ่อ เว็บไซต์ของโรงแรมนะคะ ด้านล่างนี้ค่ะ หรือติดต่อโดยตรงตามเบอร์โทรด้านล่างเลยค่ะ
ครับผม ยังไงวันนี้ผมต้องขอขอบคุณคุณปุ๊กมากๆเลยที่พาเราทั้งทานอาหารอร่อยๆนะครับ
ค่ะ
แล้วก็พาเดินดูที่พักนะครับขอบคุณปุ๊กมากครับ
ค่ะ ยินดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับผม และแน่นอนนะครับ เราก็ต้องขอขอบคุณนะครับ ผู้สนับสนุนใจดีของเราด้วยนะครับ บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชน คอตโต้ และขนมอบกรอบตาโฮมี่นะครับ สัปดาห์หน้าเราจะพาทุกคนไปเที่ยวที่ไหนต้องติดตามกันกับ The Diary มีดีที่เดินทาง สัปดาห์นี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย คอตโต้